เชื่อผมไม่ไหวแล้วผมจะร้องไห้แล้วปกติพี่ทำไงอ่ะเขายกเลิกอ่ะ
จากบริษัทยกเลิกต้องติดต่อบริษัทครับ
แต่ผมจ่ายตังค์บริษัทไปแล้วด้วยไงเชื่อผมเครียดแล้วนะพี่เครียดแล้วเขาบอกเขาอยู่ปักกิ่งอ่ะ
พี่ปาดหน้ารถผมมาเมื่อกี้ พี่ปาดเนี่ยคันเนี้ยเมื่อกี้ผมจะออกมาเนี่ยคันเนี้ย เบรกไหม้เลยได้กลิ่นเลยคือพี่ปาดหน้ารถผมมาเมื่อกี้โอ้โห ต้องจ่ายค่าเสียหายอ่ะไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ย
พี่ตอนไหนอ่ะ
คุยกับตำรวจเลยค่ะ
กดเบรกเมื่อกี้แบบควันขึ้นเลย
สวัสดีครับผมดำดดมนะครับวันนี้ผมก็จะมาปลอมเป็น messenger นะครับทำการเซอร์ไพรส์คนโดยการที่จะเอาของไปแจกคนนะครับผม ก็วันนี้เราจะเอาโคเรดองไปแจกนะครับคือช่วงนี้ผมเห็นแบบ LINE MAN Grab อะไรเงี้ยเยอะมากนะครับคือเขาร้อนเขาอะไรกันมากเนี่ยแค่นี้ผมเพิ่งเริ่มคลิปผมก็ร้อนมากแล้วผมก็แบบเห็นแล้วอยากจะให้กำลังใจนะครับเราก็ทำการเอาโคเรดองนะครับไปแจกนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทางโคเรดองนะครับที่สนับสนุนสินค้ามานะครับในการแจกเป็นแซลมอนดองกุ้งดองหมึกดองห่อเป่าฮื้อดองนะครับใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูด้วยนะครับคลิปที่เราทำกับโคเรดองคลิปนี้อีกครั้งหนึงครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีแจกเงินรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปแจกเลยพวกเพื่อนๆพี่ๆคนส่งของนะครับเหนื่อยกันมาเยอะเราก็จะไปเซอร์ไพรส์แล้วก็ไปพบปะไปแจกของเลยดีกว่าปะเหนื่อยจัดแต่ละคลิปนี่แกล้งตัวเองจัดเลยไปครับผม พี่ครับ พี่ไปส่งไหนไปพาซิโอนี่ไปไงอ๋อ ฝากไปส่งหน่อยได้ป่ะพี่ โคเรดองอ่ะเขาให้เอาไปแจกอ่ะ
ให้เอาไปแจกยังไง
เอาไปแจกเอาไปกินก็ได้พี่ ผมขี้เกียจที่จะส่งละ
ส่งละ
ลูกค้ายกเลิกไปแล้วไม่ลูกค้าจ่ายตังค์มาแล้วไง
คืออะไรพี่เอาเขาจ่ายตังค์แล้วเอาลูกค้าไม่เอาเหรอ
ลูกค้าไม่เอาลูกค้าบอกว่าให้เอามาแจกต่อเอาไปพี่ เหนื่อยป่ะพี่เหนื่อยป่ะ ร้อนป่ะ
ร้อนครับ
ร้อนเหรอ ไปปารีสนี่ไปทางไหนอะ
ปารีสบริษัทปารีสเหรอ
ไม่ฝรั่งเศสอะ สู้ๆครับผม ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ถ่ายคลิป
ครับผม
ครับพี่ครับ
ผมครับผม พี่ลูกค้าเขาบอกอยู่ว่า อยู่ปักกิ่งอะ
ยกเลิกเลยของอะไรอ่ะ
ของโคเรดองอะปักกิ่งนี่อยู่แถวไหนปักกิ่ง
อยู่ที่จีนอยู่ที่จีนอยู่ที่จีน
ใช่แล้วผมต้องขึ้นเครื่องบินไปไหมเนี่ย
ลองโทรถามดิอยู่ไหน
เขาบอกอยู่ปักกิ่งอะ สรุปนี่ผมไปปักกิ่งยังไงอะ
นั่งเครื่องไปเลย
ว่าแล้วไปเลย
พอดีผมถ่ายรายการมาลองเป็นคนส่งของไงดูว่ามันจะร้อนแค่ไหนมันจะเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ๆครับพี่ช่วงนี้อากาศร้อนด้านกล้องครับโบกมือให้กล้องหน่อยครับ นี่ขนาดเพิ่งถ่ายมาแค่ประมาณ20 นาทีนะโคตรร้อนอ่ะ
ของจะหมดแล้ว
<laughs> ผมกล้าพูดเลยนะว่าอาชีพผมอะยูทูบเบอร์อะแม่งเหนื่อยไม่เท่าขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยคือถึงแม้ว่าบางทีอาจจะเหนื่อยไปถ่ายคลิปบ้างแต่ผมกล้าพูดเลยว่าอาชีพผมเหนื่อยไม่เท่านี้ไหมคืออยากจะบอกว่าอาชีพเป็นพนักงานส่งของเป็นไรเดอร์อย่างเงี้ยแม่งเป็นอาชีพที่แบบมีคุณค่ามากเลยนะเพราะว่ากว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์กว่าจะไปส่งของเงี้ยถ้าไม่มีคนเหล่านี้อยู่อะคือมันก็ไม่มีใครทำอะคือมันร้อนนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนกำลังขับเคลื่อนสังคมนะแม้กระทั่งคนที่ขับส่งของนะมันก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับถ้าไม่มีคนเหล่านี้อยู่ก็คือแบบเศรษฐกิจก็คงไม่ได้ขับเคลื่อนดีขนาดนี้สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้อย่าดูถูกไรเดอร์นะ พี่ เขายกเลิกว่ะ ฮะเขายกเลิกว่ะทำไงดีวะ
เขายกเลิกขับอะไรอ่ะ
ไม่ผมขับไปนี่ไงรับมาจากบริษัทเขาเลยอะผ่านไลน์อะเชื่อผมไม่ไหวแล้วผมจะร้องไห้แล้วปกติพี่ทำไงอะเขายกเลิกอะ
รับมาจากบริษัทยกเลิกต้องติดต่อบริษัทครับ
แต่ผมจ่ายตังค์บริษัทไปแล้วด้วยไงเชื่อผมเครียดแล้วนะพี่เครียดแล้วเขาบอกเขาอยู่ปักกิ่งอะ
เขาบล็อกไลน์ด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเครียดผมจะร้องไห้นะปกติพี่เคยโดนยกเลิกปะ
เคยครับแต่ว่าติดต่อบริษัท
อ๋อ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
บริษัทมันอยู่ที่จีนอะผมต้องไปจีนปะ
นี่พี่ไปที่ตัวแทนมาเหรอ
ใช่ครับ
หรือยังไงอ๋อ แล้วพี่เดียวติดต่อลูกค้าไม่ได้เลยครับเขาบล็อก
ผมแจกพี่เลยอะ
ซื้อผมซื้อดีกว่าผมซื้อต่อพี่ดีกว่า
ใช่เหรอพี่จะซื้อต่อผมอะไร
ใช่เดี๋ยวผมซื้อต่อดีกว่า
พี่รับมาอะไรกับหมูอะไรเนี่ย
ก็พี่เสียตังค์ซื้อมาไม่ใช่เหรอ
ใช่
พี่เสียตังค์ซื้อมาเดี๋ยวพวกผมช่วยซื้อ
ผมแจกเลยพี่อะ
ไม่พี่กระปุกอะไร
เดี๋ยวผมซื้อต่อดีกว่า
ซื้อต่อดีกว่า
ผมซื้อต่อดีกว่า
กระปุกละประมาณ1,000 กว่าบาทอะ
1,000 กว่าบาทนี่เลิกคุยเลยครับ
ผมแจกพี่เลยอะ
กระปุกหนึ่งอะนะ เฮ้ยผมจำได้
ผมแจกให้กินเลยพี่
ไม่ใช่แล้วแหละว่ายูทูบเบอร์แล้วแหละ
มีกล้องไม่แอบถ่าย
เราเล่นเราเล่นครับผมวันนี้ผมมาลองเป็นแกร็ปดูไงผมมาลองขับดูเนี่ยว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหน
โอเค
ยิ้มให้กล้องเลยยิ้มให้กล้องใช่พี่เขาบอกอยู่ว่าไปส่งปักกิ่ง
นี่ โบกมือให้กล้องหน่อยครับกล้องอยู่ตรงนั้น
โอ้ย
เมื่อกี้ก็คืองงเลยนะครับทุกคนงงหมดว่าเกิดอะไรขึ้นผมไปถึงก็ไปบอกเขาว่ามันโดนยกเลิกว่ะพี่ <laughs> ทรงแบบน่าสงสารนะ คือแบบพอผมได้เข้ามาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยก็แบบเริ่มเห็นสังคมเริ่มเห็นวิถีชีวิตโอเคไปแจกต่อ พี่ เขาบอกว่าไปส่งเชียงใหม่อ่ะ มันมีด้วยเหรอ
ผมไม่เคยเจอ
อ๋อไม่เคยเจอพี่เคยเจอไปส่งไกลๆไหมครับ
ไม่ครับ มีแต่ละแวกแถวๆนี้อะครับ
อ๋อผมลืมดูอ่ะผมก็กดได้ผมลืมดูเลย
จริงๆมันไม่น่าจะยิงมาให้เราแถวนี้นะ
ผมต้องส่งไปเชียงใหม่เลยเหรอต้องขึ้นรถทัวร์ปะเนี่ย
ไม่ลองโทรถามลูกค้าเขาดูเขาอยู่ที่ไหนกันแน่
ไม่ดีวะ แค่เชียงใหม่เฉยเลยวะ
เอาแล้วงานทำไมมันยิงมาแบบนี้มาเชียงใหม่มาอย่างนี้ได้ไง
ผมจ้างพี่ต่อปะ
ผมไปไม่ได้หรอกพี่
มอไซค์พี่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวครับ
อ๋อมอไซค์ผมไม่ไหวเหมือนกันนะ พี่ต้องไปจ้างเครื่องบินไปไหมเนี่ย
ต้องใจน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะถ้างั้นก็
อ๋อ เดี๋ยวผมให้พี่กินเลย
ผมเป็นไซนัส
พอดีผม มาถ่ายรายการนะผม <laughs> มีกล้องอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ผมมาลองเป็นแกร็ปดูครับ โอเคครับผม
อันนี้ให้เลยใช่ไหมครับ
ให้เลยครับผมเอาไปกินเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ผมครับผม พี่เห็นเขาบอกว่าพี่ส่งที่เดียวกับผมปะ
ส่ง
พี่ไปที่ไหนนะ
JG
เอ้า
3ครับ
ที่เดียวกันเลย ผมฝากไว้ได้ปะ
ของใครอะพี่
ลูกค้าชื่อนี่ปะชื่ออะไรวะ เห็นเขาบอกว่าป้ายทะเบียน2821ที่เดียวกันอะ
ไอ้ PRA หรือเปล่าใช่ไหมลูกค้าชื่อนี้
อ๋อเออใช่ใช่ใช่อันนี้เลย เอาเลยพี่ เอาไป2กล่องเลยพี่
อ๋อมี2อันใช่ไหม
ใช่2อัน2อันนี่ครับฝากอันนี้เก็บตังค์ด้วยนะพี่แล้วค่อยโอนให้ผมก็ได้
เท่าไหร่
ประมาณ180
180
เดี๋ยวพี่ค่อยเจอผมข้างหน้าค่อยให้ผมก็ได้
อยู่ที่ไหนพี่อยู่นี่ไหมเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละครับแถวนี้แหละขอบคุณครับผมครับ พี่ผมล้อเล่น ไม่ พอดีผมกำลังถ่ายรายการอยู่เนี่ยกล้องครับบอกมือให้กล้องหน่อยครับ พี่เอาไปกินเลยโคเลดองครับผมไม่ต้องไปส่งลูกค้าล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้สึกอะไรก็ ช่วยกัน
โอเคเป็นคนใจดีนะ โอเคครับผม
ครับผม
ครับสู้ๆครับผม
โอนตังค์ให้
อ๋อโอ้ยนี่โดนหลอกง่ายนะ จะโอนตังค์ให้ผมด้วยโอเคครับขอบคุณครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นรอบนี้ก็คือว่าแบบเหมือนกับไรเดอร์ทุกคนนะครับพยายามแบบช่วยกันแบบเวลาเราเข้าไปถามอย่างเงี้ยเขาก็พยายามช่วยเต็มที่นะว่าแบบเฮ้ยมีด้วยเหรอวะให้โทรถามบริษัทเลยอะไรเงี้ยเหมือนแต่ละคนก็แบบว่ามีน้ำใจต่อกันนะครับก็ดีนะคนอื่นคนภายนอกนะครับที่ไม่ได้เป็นไรเดอร์ ก็ควรจะเห็นใจแล้วก็ช่วยกันเอื้อเฟื้อต่อไรเดอร์นะครับเดี๋ยวเราต่อไปครับพวกเราไปแจกเงิน 10,000 บาทให้กับผู้โชคดีกันเลยไป หลังจากที่เราพยายามเซอร์ไพรส์ลูกค้ามารอบที่แล้วตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ใช่
ไม่สำเร็จครับ
ไม่สำเร็จ
แผนล่มตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่มาทำการ ดักรอลูกค้าในปั๊ม
ไปดูกันครับว่าจะเป็นไง
ลงเลย
เฮ้ยพี่ปาดหน้าผมไหมอ่ะพี่ปาดหน้ารถผมไหมเมื่อกี้ พี่ปาดเนี่ยคันเนี้ยเมื่อกี้ผมจะออกมาเนี่ยคันเนี้ย เบรกไหม้เลยได้กลิ่นเลย คือพี่ปาดหน้ารถผมอ่ะเมื่อกี้ดูกล้องได้ดูกล้องหน้ารถผมได้คือพี่ปาดหน้ามาโอ้โหแบบเกินไปมาดูพี่ควันขึ้นเลยคันเนี้ย อันเนี้ยโอ้โห ต้องจ่ายค่าเสียหายอ่ะไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ย
พี่ตอนไหนอ่ะ
เมื่อกี้เลย
ดูรถก่อนครับดูรถก่อน
ผมไม่มีรอยนะ
ดูเลยเมื่อกี้คือปาดหน้ารถผมอ่ะ
เบรกเมื่อกี้อะพี่
กดเบรกเมื่อกี้แบบควันขึ้นเลย
พี่ต้องจ่ายผมแล้วแหละ
ไม่เช็คอู่ได้
คือเมื่อกี้พี่แบบปาดผมแล้วแบบมันเบรกไง
ใช่
มันเบรกผมมีคลิปอยู่เนี่ยพี่จะดูป่ะ
ดูครับ
คือค่าเปลี่ยนเบรกผม10,000อ่ะพี่มีป่ะ
บ้าดิ10,000
10,000มีป่ะพี่ถ้าไม่มีผมให้พี่นะ ไม่มีใช่ไหมพี่ผมให้พี่นะโอเคครับคุณบัว ยินดีด้วยครับ คุณเป็นผู้โชคดีจากโคเรียดองครับผม
ค่ะคุยกับตำรวจเลยค่ะ
โอเค จากแคมเปญโคเรดองเจอ 3 รับหมื่นครับผม
ต้องโทรหาตำรวจแล้วค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเลือกคุณบัวเพราะว่าเลือกจากคลิปอะค่ะแบบว่า
อันนี้คุณบัวเขาซื้อครั้งแรกเหมือนกันครับ
อร่อยบอกเลยว่าอร่อย
ครับ
ขอบคุณครับ ครั้งแรกคือได้เลยฮะ
ใจมาก ใช่ได้เลย
ใช่ครับ ซื้อครั้งแรก
แล้วเมื่อกี้ผมถามหน่อยว่าเหตุการณ์เมื่อกี้รู้สึกไงบ้างครับ
แซ่บบอกเลย
แบบ
บอกเลย
ตอนแรก
ตกใจไหมคะ
คิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมครับ
ไม่รู้ไม่เห็นจริงๆตอนแรกคือไม่คิดว่าอาจจะจริงก็ได้แต่ลืมไม่เห็นไงคือไม่ได้สังเกตจริงๆเราก็เลยถามว่าตกลงจริงหรือเปล่าเลยไม่แน่ใจแต่กด191แล้วคุยกับตำรวจเลยค่ะคุยกับตำรวจเลยค่ะ
อ๋อ คิดว่าโดนหลอกไหมหรือว่า
ไม่รู้แต่แปลกๆไงตอนแรกอะไม่ใช่แต่ตอนหลังเริ่มมิจฉาชีพแล้ว
โดนมิจฉาชีพไหม
ขอบคุณมากครับ
ก็
ขอบคุณนะคะ
สุดยอดเมื่อกี้นี่คือโทรหาสน.แล้วอ่ะ
กดเรียบร้อยแล้วค่ะ
กดไปแล้วทีนึง
เกือบเกมแล้ว
มิจฉามากอะมิจฉาจริงๆมิจฉาจริงๆจริง
เกือบ
คือพวกผมนี่คือเป็นได้เลยใช่ไหม
ได้ละได้ละได้ละ
ส่งได้ คือทำเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพมาบ่อยก็เลยส่งได้เลย
ได้ละ อ๋อ
โอเค
มิจ ช่วงนี้กำลังฮิตไงมิจฉาชีพเราก็ต้องระวังตัวไว้ก่อน
กำลัง โอเคฮะ ครับขอบคุณมากขออภัยด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากนะคะขอโทษทีนะ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษทีนะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการคลิปนี้ก็ขอบคุณโคเรดองนะครับที่คิดแคมเปญนี้ขึ้นมา
ใช่
เจอ3รับหมื่นนี่ผมต้องไปซื้อโคเรดองมากินแล้วมั้ยเนี่ยเราไปซื้อโคเรดองกินมาเจอกันคลิปหน้าครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม
นะครับ
บ๊ายบาย